ทำไมนาดาจนขนาดนี้อ่ะ
อืมนั่นสิ
เออแค่ห้าร้อยเองยังไม่มีตังค์เลย นาดานี่มันเครื่องละเกือบห้าหมื่นเลยนะอย่าหาว่างั้นงี้เลยนะแต่ว่าเธอเอาเงินที่ไหนมาซื้ออ่ะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่พลังพิเศษธรรมดาไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยบอกวิธีการทำหน่อยนานงานอะไรอ่ะฉันอยากเอาเงินไปเติมเกมอ่ะ
ไม่อะบอกไม่ได้
บอกไม่ได้แสดงว่างานผิดกฎหมายแน่นอน เออครับปิดเทอมเนี้ยไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกปะ
อีกแล้วเหรอ อยากไปอิตาลีอ่ะ
เอ้าอิตาลีมีอะไรเราเขาอยากไปเล่นสกี
อิตาลีมีสกี
ไม่มี
มีสกี
ไม่มี
มีสกี
ไม่มี
มีสกี
เฮ้ยถามนาราดีกว่านารานาราที่อิตาลีมีสกีไหม
เออเออคือฉันไม่เคยไปต่างประเทศอ่ะ
ไม่เคยไปต่างประเทศ นาราเธอไม่เคยไปต่างประเทศได้ยังไงอ่ะแล้วอย่างเงี้ยตอนปิดเทอมอย่างเงี้ยเธอไปไหนหรอ
เออกลับบ้านต่างจังหวัดอะค่ะ
กลับบ้านต่างจังหวัด
ไปไปไปไถนาเหรอ
ไปขี่ควายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ห้องห้อง
ไม่ใช่
นักเรียนคะมาอีกแล้วค่ะเหมือนทุกปีโบลิ่งการกุศล
โอ้
เอ้ยไม่สนุกหรอไม่อยากไปหรอนี่ไปได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนปีนี้นะคะค่าบัตรเนี่ยคนละห้าร้อยบาทค่ะ
ครูค่ะหนูจ่ายพันหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ไปได้ไหมคะหนูไม่อยากไปโยนนะคะ
อะไรสนุกดีออกหนึ่งพันหรอเออเออก็ได้นะครูว่า
อ่ะนี่ค่ะครูพันหนึ่งค่ะ
อืมอ่ะ
อันนี้กับครู ทอนทอนด้วย
อ้าวไม่จ่ายพันหนึ่งเหมือนพิมพ์เหรอ
ไม่ไม่ครับผมต้องเอาเงินไปเติมเกม
อืมงกจริงๆเลยนะแต่ตอนนี้ครูไม่มีตังค์ทอนเนี่ยดูสิมีแต่แบงค์พันงั้นเดี๋ยวไว้คาบหน้าครูมาทอนให้นะเอออย่าลืมทวงล่ะอ่ะนาดาแล้วของหนูล่ะ
เออคือหนูไม่จ่ายได้ไหมคะ
ไม่จ่ายหมายความว่ายังไงนี่นี่นี่อันนี้นะมันคือเงินการกุศลที่เราจะไปทำบุญร่วมกันมันจะไม่จ่ายได้ยังไงแล้วทุกห้องเนี่ยเขาก็ระดมทุนกันนี่มีการแข่งกันด้วยนะห้องไหนได้มากกว่ากันแล้วห้องเราจะมีบางคนไม่จ่ายได้ยังไงอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป้ายอดเราก็หล่นลงมาแล้วก็แพ้ห้องอื่นดีผอแล้วดูถูกเหยียดหยามครูนะ
เออคือคือหนูไม่มีเงินแล้วค่ะครู
อะไรนาดาแค่ห้าร้อยเองนะไม่มีได้ไงอ่ะ
อ่ะนักเรียนอ่ะมานี่นี่หันมาหันมาไม่ต้องไปซักเพื่อนหรอกก็เพื่อนเขาแบบว่าบ้านเขาไม่ได้มามีฐานะเหมือนพวกเธอไงเอางี้ละกันนาดาครูเนี่ยจะเอาของขับที่ต้องถอนห้าร้อยมาออกให้เธอแทนตอนนี้ครูก็ได้ยอดครบ
ไม่ไม่ไม่ครูไม่ไม่ผมต้องไปเติมเกม
อย่า นี่นี่เอาเวลาเติมเกมเล่นเกมมาอ่านหนังสือดีกว่านี่ได้ประโยชน์สองต่อเลยนะได้ทำบุญด้วยได้อ่านหนังสือเป็นเด็กดีไม่ต้องเล่นเกมอ่ะอ่ะ
การอ่านหนังสือสำหรับคนเด็กน้อย
อ่ะเรียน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 
อ่ะอ่ะ
เออเนี่ยทำไมนาราจนขนาดนี้อ่ะ
อืมนั่งสิ
เออแค่ห้าร้อยเองยังไม่มีตังค์เลย
อืมก็แค่ห้าร้อยอ่ะ
เอออยากรู้มากเลยว่าบ้านนาดาทำอะไรทำไมไม่มีตังค์ขนาดนั้น
อืม
เฮ้ยทำไมเราถึงไม่รวยเหมือนคนอื่นบ้างนะ
อ่ะพักกลางวันได้ค่ะนักเรียน
เราได้ทำมาทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ป๋ากินข้าวกัน
มากินข้าวกัน เอ้านาดาไปด้วยกันไหม
อ๋อไม่เป็นไรอะเราไม่ไป
โอเคโอเคไปเถอะไปเถอะไป
อืม
โอ้ยแค่ตังกินข้าวจะไม่มีเลยอย่างว่าจะห้าร้อยยังไม่มีด้วยซ้ำ อยากรวยเหมือนคนอื่นเขาจัง เฮ้ย ชีวิตฉัน เศร้าจริงๆเอ้ย อะไรเนี่ย อยากรวยง่ายๆนั่งอยู่บ้านก็ได้เงิน สมัครเลยตรงนี้ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยสมัครดีกว่า
ข้าวกลางวันโรงเรียนเราห่วยแตกมากเลยเนาะ
อืมข้าวผัดอะโคตรแย่
เออทำไมไม่มีอาหารดีๆบ้างอ่ะ
อืม
เฮ้ย นานาทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่มั้ง
บ้าปกตินาราไม่เล่นเกมอืมนารา นารา นารา เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปล่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำอะไร
อะไรอ่ะแปลกๆ โอ้ยคะโทรศัพท์ฉันอะกากมากเลยอะเดี๋ยวนี้จะโหลดแต่ก็โหลดไม่ได้เล่นเกมมันก็ช้าไปหมดเลย
อ้าวแล้วอยู่ใช้โทรศัพท์อะไรอ่ะ
ก็สิบสอง Pro Max ไง
<laughs> โคตรกากอะยูอะ
แล้วอยู่ใช้อะไร
เอ่อ iPhone สิบสองแต่ไม่ Pro Max
โอ้ยอยู่อากาศก็อีกกากพอๆกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาใช้ iPhone สิบสี่กันหมดแล้ว iPhone สิบสี่ Pro Max เฮ้ยครับทำไมนาดามีตังค์ซื้อ iPhone สิบสี่อะ
อืมนาแต่เขาจนไม่ใช่หรอ
อย่างเงี้ยต้องไปถามให้รู้เรื่อง นาดานาดา อรุณสวัสดิ์นะเพื่อน เห็นแล้วไม่ต้องแอบเลย เอามาดูที่เขาดูหน่อย iPhone สี่ไหม โอ้โหครับดูดิ อุ้ย
เอ้ย
เจ๋งอ่ะ นาดา นี่มันเครื่องละเกือบห้าหมื่นเลยนะเอ่ออย่าหาว่างั้นงี้เลยนะ แต่ว่าเธอเอาเงินที่ไหนมาซื้ออ่ะ
เออฉันก็เก็บตังค์ซื้ออะแหละ
เก็บตังค์ซื้อตั้งห้าหมื่นด้วยนะ เธอไปทำงานอะไรมาทำไมถึงได้เงินเยอะจัง
เอออืมไม่มีอะไรหรอกก็แค่ทำงานพิเศษธรรมดาไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยบอกวิธีการทำหน่อยนานงานอะไรอ่ะฉันอยากเอาเงินไปเติมเกมอ่ะ
เออ นั่นดิ แค่เดือนเดียวเอง รวยขึ้นมาเฉยเลย
เออเออก็ไม่มีอะไรหรอก
บอกมาแล้ว
ไม่อยากบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ แสดงว่างานผิดกฎหมายแน่นอน
มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
ถ้าไม่ผิดเธอก็ต้องบอกพวกเรามาอยู่ว่ามันคืออะไร
เออก็มันเป็นงานรีวิวอ่ะ
ฮะ รีวิวอะไรอ่ะ พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้เหรอ
ก็รีวิวทุกอย่างนั่นแหละเครื่องสำอางครีมลิปอะไรอย่างเงี้ยเออร้านอาหารก็รีวิวหรือว่ารีวิวอะไรก็ได้อย่างเช่นแบบพวกโต๊ะแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็รีวิวหมดเลยนะ
อืม แล้วเธอรีวิวยังไงอ่ะ ไปซื้อของมารีวิวงี้เหรอ หรือว่าไปกินตามร้านอาหารแล้วรีวิว
เออมันก็ไม่ค่อยใช่อะนะคือบริษัทที่ฉันทำงานด้วยอะเขาก็จะส่งข้อมูลกับรูปมาให้แล้วฉันก็แค่เขียนชื่อฉันลงไปในนั้นก็ได้เงินแล้ว
เฮ้ยแน่แบบเนี้ยมันเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะ
แย่มาก
เขาก็ทำอย่างนี้กันทุกคนนั่นแหละพวกเธอคิดว่าพวกคนที่ไปรีวิวอะไรเงี้ยเขาจะใช้จริงๆหรอก็ไม่เขาก็หน้าม้ากันทั้งนั้นแหละ
ที่ฉันโดนหลอกมาตลอดเลยเหรอ มีหน้าล่ะเวลาไปกินอะไรตามรีวิวไม่เคยอร่อยเลย
นั่นดิ
<laughs> นั่นแหละเขาก็ทำกันแบบนี้อ่ะต่อไปนี้เธอก็อย่าไปเชื่อพวกรีวิวแล้วกันนะ
เฮ้ยพิมพ์เดี๋ยวจะทำงานนี้นะ
เฮ้ยไม่ได้ ฉันว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะ
แต่มันรายได้ดีนะพิมพ์
เฮ้ยครับห้ามทำนะ
อืมค่ะพี่อ่ายอดเงินเดือนนี้ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ฮะอืมธุรกิจใหม่ เทรดเงินเหรอคะเอ่อเทรดเงินคือหนูเทรดเงินไม่เป็นนะคะขอทำแบบเดิมดีกว่าอะไรนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยส่งเงินอย่างเดียวเหรอคะแล้วหนูจะได้ผลตอบแทนยังไงเหรอคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์โหพี่มันได้เยอะจังเออก็คือแบบว่าถ้าหนูลงไปห้าหมื่นอย่างเงี้ยหนูจะได้กลับมาเจ็ดหมื่นห้าอย่างนี้เหรอคะโหสนใจค่ะพี่สนใจค่ะ
นักเรียนคะวันนี้เนี่ยครูมีข่าวดีจะมาแจ้งอีกแล้วค่ะ
คราวนี้ไม่มีการเรียนการสอนแล้วก็ไม่มีสอบด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โหฝันไปเถอะมันจะมีอย่างนั้นได้ยังไงฮะถ้าเป็นนักเรียนนะไม่เรียนไม่สอบเป็นไปได้เหรอนี่ไม่ใช่คือว่ามีบุญมาบอกค่ะ <laughs> ไม่ต้องทำหน้างงค่ะอ๋อเนี่ยจะจัดโต๊ะจีนการกุศลค่ะ
นั่นไงว่าแล้วครู
อีกแล้ว
อะไร นี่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 คราวนี้ผอเนี่ยจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปสร้างโรงเรียนนะคะอาคารเรียนแล้วก็ห้องน้ำให้เด็กบนภูเขาบนดอยเลยนะ
ครูคะถ้าเกิดว่าผออยากจะบริจาคก็ใช้เงินผอสิคะไม่ใช้เงินพวกเราทำไมล่ะคะ
อืมเอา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 เออเอ๊ะเออเขาจริงนะไม่ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้คือเขาว่าอยากจะให้เด็กๆได้ร่วมทำบุญทุกคนจะได้เอ่อได้บุญเบิกบานกันทั่วหน้าไงคะเอออย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม โอ้
อ่ะอ่ะนี่นี่หัวละห้าร้อยโต๊ะหนึ่งเนี่ยมันจะมีอ๋อจริงๆโต๊ะหนึ่งมันก็มีแปดที่ใช่ไหมแต่ว่าเขาใจดีแยกขายให้คนละห้าร้อยไม่ต้องเอาแบบแปดห้าเอ่อแปดห้าสี่สิบไม่งั้นโต๊ะหนึ่งมันสี่พันเขาสงสารเด็กอ่ะคนละห้าร้อยก็พอนะคะ
ครูค่ะเดี๋ยวหนูเหมาหนึ่งโต๊ะเลยค่ะ
ฮะ
สี่พันใช่ไหมคะครู ได้ค่ะ สี่พัน นี่ค่ะครู
อ๋อ อู้ นาดา จะไปรวยมาจากไหนเนี่ย
ครูคะนาดาเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ค่ะครู
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะครูก็แค่รับจ็อบนิดหน่อยอะค่ะ
รับจ็อบแบบเอ้อรับจ็อบ
โอ นี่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 ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็คือซื้อทั้งโต๊ะเอออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเหลือที่เนี่ยครูเอาลูกเอาหลานที่บ้านไปกินด้วยนะ
ได้ค่ะครู
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าห้องเราเนี่ยได้ค่าโต๊ะจีนการกุศลเกินเป้าแล้วเออวันนี้ครูไม่สอนนะคะ
ฮะ
ครูไปก่อนไม่ไม่ครูต้องรีบเนี่ยเอาเงินไปสมทบแล้วไปแจ้งผอว่าเออห้องเราทะลุเป้าแล้วอย่างนี้ไงอ่าเดี๋ยวห้องแรกๆเลยนะอ่าอ่าโอเคค่ะไปก่อนค่ะ นักเรียนทำความเคารพ
นี่ทำความแล้วขอบคุณค่ะ นี่นายดาถามจริงเหอะไองานรีวิวอะไรของเธอเนี่ยมันรายได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
โหงานรีวิวแบบนั้นน่ะฉันไม่ได้ทำแล้วล่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยรวยกว่าเดิมอีกวะเนี่ย
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้ฉันเทรดเงินน่ะ
เทรดเงิน
นาดาช่วยฉันสอนเทรดงานหน่อยดิฉันอยากรวยบ้างอะ
นี่นาดาเธอมาไกลมากเลยนะเมื่อก่อนอ่ะเธอก็จนจนเดี๋ยวนี้เธอรวยกับพวกเราแล้วว่ะ
มันก็เป็นโอกาสในชีวิตอะนะฉันก็แค่รีบคว้าไว้เท่านั้นเอง
นาดาฉันว่ามันแปลกๆนะงานที่ง่ายขนาดนี้สบายขนาดนี้แต่ได้เงินเยอะมากเลยอ่ะ
มันจะแปลกๆได้ไงนี่ดูดาราดิเขารวยมากเลยนะ
โอ้ยนี่ฉันว่ามันก็แปลกอยู่ดีอ่ะมันน่ากลัว
น่ากลัวเหรอ
เออเธอก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน
<laughs> ขอบคุณนะที่เตือนอะ
ครับฉันว่านาดาเปลี่ยนไปอ่ะ
อืมรวยขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าไอ้รวยมันก็รวยแต่นิสัยนาดาเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ
พี่คะทำไมเงินปันผลเดือนที่แล้วยังไม่เข้าเลยอะคะ
อ๋อ คือว่าทางบริษัทอะมีนโยบายเปลี่ยนแปลงเรื่องการจ่ายเงินนิดหน่อยอะค่ะน้อง
อ้าวแล้วอย่างนี้หนูต้องทำยังไงอะคะ
เออก็ง่ายๆเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าคนที่ลงแล้วอยากจะได้ปันผลเร็วอะตอนเนี้ย account ของน้องอะเป็น account วี ไอ พี นะคะ จะได้เงินปันผลเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยค่ะ แต่ว่าน้องอะจะต้องโอนเงินมาลงทุนเพิ่มอีกหนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนเลยเหรอคะก็คือถ้าหนูโอนไปหนึ่งแสนเลยเนี่ยหนูจะได้เงินเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะคะ คือว่าถ้าเกิดโอนมาหนึ่งแสนภายในสิ้นเดือน ซึ่งเออก็อีกสองวันเนี่ยนะคะ ถ้าโอนมาเลยเนี่ย เดี๋ยวทางเราอ่ะจะรีบโอนค่าปันผลไปให้ โดยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะโหยเงินแสนฉันจะไปหาที่ไหนมาเนี่ยแต่ว่ามันจะได้เงินปันผลขึ้นหนึ่งเท่าเลยอะ โอ้ย นี่ครับครับ
อืมฮัลโหล
อยากรวยแบบฉันไหม
อ่ะอยากดีทำไงอ่ะ
อ๋อเอางี้เลยนะฉันน่ะกำลังลงทุนอยู่นายก็แค่เอาเงินมาให้ฉันน่ะ
ลงทุนเหรอเทรดเงินใช่ปะแต่ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
โหครับนายไม่ต้องทำอะไรเลยนายก็แค่เอาเงินมาให้ฉันน่ะเดี๋ยวฉันจัดการต่อให้เอง
เฮ้ยจริงเหรอนาดามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันง่ายขนาดนั้นเลยแหละนายก็แค่โอนเงินมาให้ฉันห้าหมื่นแล้วในอีกสองวันนายก็จะได้คืนหนึ่งแสน
ฮะหนึ่งแสนเฮ้ยแบบนั้นฉันก็สามารถเติมเกมได้สบายสิ
ได้
นั้นเดี๋ยวฉันไปบอกพิมพ์นะ
ไอ้เดี๋ยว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 คือฉันบอกแค่นายคนเดียวอ่ะฉันไม่อยากบอกพิมพ์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออคือมันก็เออก็ก็พิมพ์เขาไม่เห็นด้วยไม่ใช่หรอนายก็ลงแค่คนเดียวก็พอ
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้ นาดาเมื่อไหร่จะได้เงินอ่ะนี่มันผ่านมาสี่วันแล้วนะ
โอ้ยฉันก็กำลังตามให้อยู่นี่ไง
รีบๆตามเลยฉันลงทุนไปตั้งเยอะนะ
โอ้ยฉันลงไปเยอะกว่าอีกครับโอ้ยรู้แล้วเดี๋ยวโทรให้ละกัน พี่คะทำไมยังไม่ได้เงินอีกอะคะหนูก็ลงทุนตามที่พี่บอกไปแล้วไงคะทำไมหนูยังไม่ได้เงินอีก
อ๋อ คือน้องอะต้องรอให้ในกลุ่มอะเขาลงโอนเงินมาให้พร้อมๆกันอะแล้วทางเราอะถึงจะทยอยจ่ายให้ได้ค่ะทีนี้สมาชิกบางคนอะเขายังไม่โอนมาอ่ะน้องใจเย็นๆนะคะรับรองเงินแน่รอก่อนนะคะไม่เกินอาทิตย์นี้แน่นอนค่ะ
ฮะต้องรออีกแล้วเหรอคะโอ้พี่คะคราวนี้อย่าพลาดอีกนะคะ โอ้ย
โอ้รับรองไม่พลาดแน่นอนค่ะเอ่อรอรอรับเงินได้ภายในอาทิตย์นี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อครับพี่เขาบอกว่าต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
ฮึ
เฮ้ย
จะอีกหนึ่งอาทิตย์ กี่อาทิตย์ กี่ปี กี่เดือน กี่ชาติ เธออะก็ไม่มีทางได้เงินหรอก
เฮ้ยพิมพ์แปลว่าอะไรอ่ะ
นี่ครับ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านายก็มาเริ่มลงทุนกับนาดาด้วยอ่ะ นี่เธอไม่รู้หรือไงว่าที่เขาให้ไปลงเทรดเงินอะไรพวกเนี้ยเขาเป็นมิจฉาชีพ
อ่ะแต่ว่าที่ผ่านมาฉันก็ได้เงินมาตลอดเลยนะ
หึแล้วตอนหลังอ่ะ เธอได้ไหมล่ะ หลังจากที่เธอลงทุนไปเยอะๆแล้วอ่ะ เธอได้คืนบ้างไหม
เออยังไม่ให้เลยนี่หว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่เขาบอกว่าบริษัทอะเปลี่ยนนโยบายถ้าฉันลงเพิ่มอะพี่เขาจะให้ตังค์มาเนี่ยฉันก็ลงเพิ่มไปแล้วกำลังรออยู่
<laughs> นาดา นี่เธอไม่เคยเห็นข่าวบ้างเลยเหรอ แบบเนี้ยมันเป็นมิจฉาชีพชัดๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ เธออะติดต่อเขาไม่ได้แล้วเขาก็จะหายไปเลย
ไม่จริงหรอกแต่ฉันจะโทรหาพี่เขาเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ฉันโดนบล็อกเบอร์เนี่ย
เห็นไหม บอกแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเงินห้าหมื่นนะกลับขึ้นมา
โอ๊ยจะเอาคืนยังไงล่ะ
ก็กลับขึ้นมาไงโอนให้ฉันก็กลับขึ้นมา
มันคืนไม่ได้เอา
มันโอนได้
นายเป็นคนลงเองนะ
เอา
นี่ ฉันรู้แล้วว่าพวกเธอต้องทำยังไง
ทำอะไร
ไปแจ้งความ
เฮ้ย
ไปสิรออะไรเล่า
เอาไป
เอาฉันเอาไม่
ไปแจ้ง
ไม่ต้องมีของเธอ